สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
และวันนี้นะคะเราจะมา reaction คู่ไหนเอ่ย
โอมและนนท์ค่ะทุกคน
ก็คือโอมณนนท์อัพเวลนั่นเอง EP ที่
ใช่ สองแล้วค่ะ
ก็คือชื่อคลิปว่าโอมณนนท์อัพเวลสุดโหดจัดเต็มหมัดเท้าเข่าศอกในฉบับของ
อ่ะ
มวยกก MMA
เออก็คือเขาจะไปต่อยมวยไปต่อยอะไรกันหรอ
อะไปต่อยมวยหรือไปต่อยกัน
เออเออเขาน่าจะตีกันแหละเดี๋ยวว่า
อะอยากรู้เลยว่าการอัพเวลวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนแบบน่าจะไปสนามมวยหรือเปล่าอะไรยังไง
เออ อาจจะแบบไปลองเรียนการต่อยมวยอะไรแบบนี้กันหรือเปล่า
ไปค่ะดูแล้วจะเป็นยังไงบ้างเริ่มเลย
ไปยัง
โอเค
ไปได้แล้ว
แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
น่ารักอ่ะ
เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ยเล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
เล่นดีเลย
โอ้เล่นหาวด้วย
เล่นหาวด้วย
วันนี้ไปไหนรู้ยัง
ครับผม
มึงตื่นจริงวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โอมนนท์อัพเวลนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นเทปที่2 แล้วนะครับผม
เพิ่งตื่นจริงปะเนี่ยตาแบบว่า
ไปไหนกันวะ
เดี๋ยวตื่น
วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะไปนะครับคือสุขุมวิท 50 นะครับรู้แค่นี้เพราะว่าในเบรกส่งมาแค่ว่า location สุขุมวิท 50
น่ารักอ่ะตัดผมใหม่นะ
แล้วเขาบอกว่าให้เตรียมชุดออกกำลังกายมา
เออ
ผมก็คิดว่าน่าจะฟิตเนสอะไรอย่างนี้แต่ก็สุดท้ายก็ไม่รู้จริงๆว่าวันนี้จะทำอะไร
โป๊แล้วหนึ่งก็คือพี่ก๊อฟ
แต่โอมน่าจะเหนื่อยน้อยกว่า
บอกว่า
เที่ยวไทยเดินมาบอกว่าออกกำลังกายไปสนามมวย
นนท์ เพราะว่าแบบว่าออกกำลังกายเยอะ
อ๋อ
สนามมวยอะไรวะ
เริ่มมีนิมิตแล้วตอนนี้เริ่ม
เริ่มมีนิมิตใหม่อ่ะไปไหนๆเราไปด้วยอ่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ไปดูกันว่าวันนี้พวกเราจะไปทำอะไรอันนี้พูดจริงๆไม่รู้จริง
วันนี้นะครับเราจะพามาดูสถาปัตยกรรมที่ถูกเปลี่ยนแปลงตึกใจกลางอโศกเรียกว่าเป็นบริษัท entertainment อันดับหนึ่งในประเทศไทยมาตลอดนะครับทุกวันนี้นะครับเขาถูกยึดโดยผู้ชายที่ชื่อว่าโอภวัตนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเขาได้เทคโอเวอร์ตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองดู
เออ
อ๋อวันเกิดปะ
ว่าเราแอบว่า 9ตัวเป็นหน้ามันหมดเลยแล้วยังไม่พอนะฮะ เอาไปตรงนี้ นี่นะฮะเข้ามาก็จะแบบ
แต่ว่ามีอันนี้ด้วยอันนี้เป็นรูปคู่
จะบอกว่าวันนี้กล้วย
กล้วยโอ้ยสบายสบายกล้วยโอ้ยสบายสบาย
โอเค
บอกอะไรกับแฟนๆหน่อยฮะ
ครับผมก็ในโอกาสวันเกิดครับขอบคุณมากๆนะครับดีใจมากๆเลยครับผมก็เป็นครั้งแรกนะที่มีเยอะขนาดนี้ตื่นเต้นเหมือนกันครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สุขุมวิทนะครับโดยอาศัยรถเครื่องนะเราจะนั่งรถเครื่องไป
สรุปคือเขาพาเรามาที่ Bangkok Fight Lab
ครับ
สรุปคือวันนี้ นั่นดิพี่ผมมาทำอะไร
เห็นอะไรอ่ะ
เป็นผู้หญิงต่อยผู้ชายล้มปะ
เขาให้เตรียมอะไรมาบ้าง
อันนี้มีชุดครับมีชุดออกกำลังกายครับผมเดี๋ยวไม่หรอก
เดี๋ยวนี่มวยเหรอ
เก่งมวย
ซิปเป็กแล้วซิปเป็กแล้ว
เอาแล้ว
MMA มวยกง
รู้จักมวยกงอ่ะ
นะ
ใช่
มวยกง
ผมเคยเรียนสมัยก่อน
เคยเรียนอีกแล้วเหรอ
เคยเรียนจริงๆแล้วมันอันตรายจริง MMA คือผมมาเคยเรียนเสร็จแล้วผมร้อนวิชาไปล็อกเพื่อนที่ไม่ได้เรียนโกรธเลย
อ่า อ่า มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมาก
มันเจ็บมันเจ็บ
แล้ววันนี้ครูที่จะมาสอนทั้งสองคนเขาคือนักสู้หญิงไทยคนแรกที่ได้ขึ้นสังเวียน MMA ระดับโลก
โห
กลัว
ไม่คือปกติส่วนใหญ่อะเวลาเล่นกีฬาจะไม่ค่อยเล่นกีฬาที่แบบเล่นกีฬาคนเดียว
กลัว
คือหมายถึงว่าจะเป็นแบบกีฬาแบบประเภททีมซะส่วนใหญ่บาสบอลเลยไม่ค่อยมีทักษะตัวคนเดียวอะ
ทีม เตะบอลเลยอะไรอย่างงี้ อ่า
เก็ตหรอวะ
อันนี้ก็ไม่คนเดียวนะมีคู่ต่อสู้ไง
โอเค
ไปทำความรู้จักกับครูก่อน
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือพี่ลิกะนะครับผมแล้วก็พี่แชมป์นะครับผม
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ของพวกเราในวันนี้ครับผม
ครับผมซึ่งพี่ลิกะนะครับเป็นนักกีฬา MMA ซึ่งเคยไปต่อย ONE Championship มาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราถามว่าครับส่วนตัวผมเอาจริงๆยังไม่
ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับว่า MMA คืออะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้พี่ลิกะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ากีฬา
ใช่ ครับ
MMA ครับมันคือกีฬาอะไรยังไงครับ
ได้ค่ะ MMA นะคะ หรือว่าเรียกว่า Mixed Martial Arts เนี่ยค่ะ
ครับ
มันเป็นกีฬาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน
อืม
ก็คือเราสามารถที่จะเอาศิลปะการต่อสู้อะไรก็ได้ในโลกเนี้ยมาไว้ในกติกาเดียวกัน
สมมติว่า
สมมติคนนี้เป็นเทควันโด
เป็นเทควันโด
แต่เรียนมวยไทยมาด้วยแล้วก็ใช้ทั้งเทควันโดทั้งมวยไทยได้หมดเลย
กันได้เลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วกฎของมันนะครับคือยังไงครับมันจะมั่วไหมหมายถึงว่าเวลาต่อยจริงอะไรเงี้ย
จริงๆมันมีกฎของมันเองอยู่ ก็เพื่อให้นักกีฬาปลอดภัยอะเนาะ
ครับ
หลักๆแล้วนะคะสิ่งที่ทำได้ก่อนก็คือหมัดเท้าเข่าศอกเหมือนมวยไทยเป๊ะเลย
ล็อก
ล็อกได้ปล้ำทุ่มอะไรอย่างนี้ลงกับพื้นสามารถที่จะซ้ำได้ แล้วก็สามารถที่จะหักคอล็อกแขนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
นนนดูกลัว เด็กเล็ก
มึงอย่าหาวใส่พี่เขาอย่างนี้กูไม่ได้หาวกูตกใจตกใจ กูได้เขาบอกหักคอกูก็โอ้ แล้วอย่างที่ห้ามเลยครับ
จริงๆแล้วก็เหมือนกับกีฬาการต่อสู้ทั่วไป
จิกผมดึงผมจิ้มตากัดอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ กาดไม่ได้หยิกไม่ได้
ดึงอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพี่ลิกาถึงเลือกเล่นกีฬานี้ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเราชื่นชอบกีฬาแบบการต่อสู้อะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่า MMA อ่ะมันดู real มันดูจริงมันดูแบบ
เริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจากคาราเต้กับไอคิโดก่อน
อ๋อ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยรู้สึกเราสามารถที่จะป้องกันตัวได้ด้วย แล้วก็มันเป็นกีฬาที่สนุกอะได้เจอเพื่อนใหม่ๆจากหลายๆประเทศอะไรเงี้ย
อืม
ก็สนุกดี
เจ็บหนักสุดคืออะไร
โดนต่อยแล้วแบบหน้าบวมขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือแบบม่วงขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า
อืม
ยังโชคดีที่ยังไม่เคยกระดูกหัก
ค่ะ
Worst case ของ MMA คืออะไรครับ
จะบอกว่า MMA เนี่ยน็อกเนี่ยพี่ว่าก็อันตรายมากแล้วเพราะว่าเราไม่มีทางจะรู้ว่าสมองเรามันกระทบกระเทือนแค่ไหนอะไรเงี้ยหรือก็จะมีเหมือนกันที่แบบเตะแล้วกระดูกแข้งหักแบบ
น็อกไปเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยก็มีเหมือนกันวันนี้อยากจะโดนเลเวลไหน
ไม่โดนดีกว่าครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้พี่ สอน basic ในการถ้าสมมติว่าโอภวัตจะต้องไป
อืม
MMA ควรรู้อะไรบ้าง หรือว่าควรเพิ่มอะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวให้อะไรนะ ผมด้วยเหรอ ผมด้วยเหรอผมต้องรู้ตรงไหนบ้างในการเริ่มเล่นกีฬานี้ครับ
สมมติเลยครับผมอยากต่อยกับณนนท์ครับ
ค่ะ
จะแนะนำสอนยังไงได้บ้างครับ
ต้องถามก่อนว่าเคยมีพื้นฐานด้านการต่อสู้มาบ้างปะ
เคยเรียนเทควันโดครับ
เทควันโดนะคะ
ผมเคยมวยฮะแต่นานมากแล้ว
งั้นก็ไม่ยากแน่นอนค่ะทำได้
ได้ครับ
เพิ่งเห็นเขาใส่
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวผมสองคนขอตัวไปเปลี่ยน
รองเท้าคนละสีเหรอ
เออ
ชุดก่อน
ครับผม
ได้ค่ะ
แฟชั่นอะเหรอ
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยมึงตามมาเลยมึงตามมาเลย
ไป
เอาแล้ว ห้าวดองดอง
เออ เออ
อืม อืม อืม
เขายังแบบดีกันอยู่
อืม อืม
ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
อันแรกสุดเลยนะคะเราจะมาเรียนรู้การยืนการ์ดแบบ MMA ก่อนเวลาที่เรายืนเนี่ยถอยไปข้างหลังค่ะและออกไปข้างๆเอาให้มันสบายๆเราจะไม่ยืนขาตรงแบบนี้นะคะเราจะยืนค่อนข้างผ่อนแล้วก็ให้เรา skip ไปข้างหน้าหลังได้แบบนี้นั่นแหละดีมาก step ต่อมาเราจะมาเรียนรู้การชกกัน
เหมือนมวยเนี่ยไอเนี่ยเอาอยู่
หมัดแรกนะคะเรียกว่าแย็บนะคะก็คือการที่ใช้หมัดข้างหน้าเรานะคะสะบัดออกไป
ครับ
นั่นแหละสะบัด
เย็บ เย็บเดี๋ยวเย็บหน้าด้วยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเขาจะตีกันแล้ววันนี้แค่ซ้อมนะ
ใช่
คำถามนี้ครับอัปเปอร์คัตนี่มีคนแบบพลาดแบบต่อยแล้วไปโดนหน้าตัวเองไหมครับแบบ
ฮะ
ต้องงงมากๆต้องงงมาก
เออ
อืม
ๆเออ
อืมอืม
เอ้ยดีมากค่ะ นอกจากที่มันจะยืนต่อยกันได้เราสามารถที่จะ
นอนคุกทุกอย่างได้หมดเลย่
ใช ค่ะเราจะมารู้วิธีการป้องกันการทุ่มค่ะส่วนใหญ่ในกีฬา MMA เนี่ยเขาจะเข้ามาโดยการใช้มวยปล้ำซะส่วนใหญ่นะก็คือเข้ามาเป็น double leg takedown เราก็ต้องรู้วิธีการที่จะป้องกันการล้ม ค่ะวิธีการก็คือสมมติว่าเขาเข้ามาเลย เราต้องกันเขาได้
กดลง
อืม
ใช่ก็คือกดเขาลงแล้วก็แยกขาแบบนี้เรามาเรียนกันดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
เหมือนเดิมค่ะก็คือเรายืนการ์ดใช่ไหมคะสมมติว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาจะ take down เราใช่ไหมสิ่งที่จะทำก็คือย่อลงเอามือวางไว้ประมาณข้างๆเท้าเราใช่ไหมคะแขนตึงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะดีดขาไปข้างหลังโดยที่หัวเข่าห้ามกระแทกพื้นนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามปึ๊บ ใช่ให้หน้าขาลงใช่ประมาณนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อ่ะรู้แล้ววิธีการป้องกันเป็นยังไงคราวนี้เรามาทุ่มเป็นบ้างดีกว่า
ครับ
วิธีการง่ายๆก่อนละกันก็คือเราจะใช้เข่า กอดจากข้างๆแล้วเราก็จะพาเขาลงไปสมมติยืนการ์ดกันคราวนี้ณนนท์อาจจะต่อยฮุกแรงฮุกขวาไปแล้วเข้าไปกอดเขา เอาสะโพกและหน้าอกติดเขาเลยนะคะจากนั้นค่ะอย่าเอาขาเข้ามาตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะให้ยืดขาขวาลากกับพื้นไปอย่างนี้เลยแล้วก็กอด
โอ้ย
พอเราทุ่มได้แล้วใช่ไหมคะเราจะต้องมีการ control อยู่กับพื้นเราไม่ทุ่มลงไปแล้วก็อ่ะจบแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูก่อน
มันต้องเร็วด้วยเนาะ
เดี๋ยวลองกันเองหน่อยดีกว่า ใครก่อน
เอ้าไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
บีบคอไม่ได้จ้า
ขั้นตอนต่อไปคือการล็อก
อย่าบีบคอน้อง
ไม่ใช่ การพาวก่อนการพาวเนี่ยคือการที่สมมติว่าเวลาเราทุ่มคู่ต่อสู้ลงไปแล้วค่ะใน
ครับ
MMA เนี่ยเราสามารถที่จะต่อยคู่ต่อสู้ที่พื้นได้ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการต่อยวิธีการศอกคู่ต่อสู้ที่พื้นก่อนนะคะก็เริ่มจากการที่สมมติว่าเราขึ้นคล่อมเขาได้แล้วนี่คือหัวเขานะคะ
ได้ครับ ครับ
เราสามารถที่จะต่อยแต่ถ้าเกิดเราต่อยแบบนี้ค่ะมันมีโอกาสที่เขาจะหลุดได้เราจะต้องเอามือข้างหนึ่งเนี่ยยันไปที่อกเขาแล้วก็ต่อยปั๊บปั๊บหรือจะใช้ศอกก็ได้
อืม อืม
บีบคอได้ป่ะครับบีบคอได้ป่ะครับ
ไม่ได
บีบคอไม่ได้ค่ะ
้
นอกจากหัวแล้วเราก็สามารถต่อยตัวได้ด้วยปั๊บปั๊บปั๊บแต่จริงๆแล้วสมมติเขานอนอยู่เราสามารถที่จะเตะตัวได้
เจ็บตัวเหมือนกันเนาะ
แต่เขาก็หลุดง่าย
แต่เขาก็ลุก
แล้วเขาจะหนีได้อะไรอย่างงี้ใช่
ได้
เราหมดวันนี้แล้วจะมาวิธีการล็อกแล้วค่ะ
โอเคได้ครับ
โอเคครับ
ครับตัวอย่างการล็อกที่ดีคืออะไรครับ
ขโมยไม่ขึ้นบ้านครับขโมยไม่ขึ้นบ้านครับคุณ
สุดยอดครับคุณฮะ
โอเค
การล็อกที่ดีคืออะไรครับ
การล็อกนะคะก็คือการทำให้คู่ต่อสู้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้หลักๆแล้วใน
ครับ
MMA นะคะมันก็จะล็อกได้หลายส่วนเลยตั้งแต่คอล็อกไหล่แขนใช่แล้วก็สามารถที่จะ
แค่
body triangle หรือล็อกตัวได้
ครับ
หักข้อเท้าได้อะไรเงี้ย
ก็คือทุกส่วนของร่างกายที่เป็นข้อต่อครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับอ่ะเราสาธิตกันดีกว่าครับ
เริ่มจากนะคะเอาเข่าชิดอกเข้ามาแต่ว่ามือข้างนี้แต่ว่ามือข้างนี้แต่ว่ามือข้างนี้
เกลียดซาวอ่ะ
มือข้างนี้นะคะ
ไม่จับ
ใช่ขาซ้ายตั้งไว้ที่บั้นเอวเขาค่ะแต่ว่าหนีบเอาไว้นะหนีบเข่าด้วยกันพอเอาขาซ้ายตั้งแล้วใช่ปะหัวย้ายหัวมาทางนี้ปึ๊บนั่นแหละหลังจากนั้นนะคะให้เอา
กูว่าวันนี้เจ็บอ่ะ ต้องเร็วอ่ะ
เออ
ขาเนี้ยไปอยู่ตรงแขนเขา
ต้องมีสติตลอดเวลาด้วย
แล้วขานั้น
เออ
cross มา cross ข้ามหัวเขามานั่นแหละแล้วก็ลงไป
อ๋อ
ลงไปอันนี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งหันนะคะ
แขนหักได้เลยนะเหมือนกัน
จับตรงนี้นะเราต้องทำเบาๆนะแรกสุดนะคะคือเอาเข่าหนีบกันไว้เห็นปะแน่นปะ
อืม อืม
จากนั้นนะคะค่อยๆดันสะโพกขึ้นช้าๆเยี่ยมมากค่ะสุดยอดเก่งมาก
มันต้องใช้ความไวแบบไวเลยอะ
โอ้เบาๆเบาๆ เย้ เรียบร้อยกันไปแล้วเนาะสำหรับการเรียนรู้ MMA Basic ทั้งหมดแล้วต่อไป
Challenge เลยเหรอ challenge เลยเหรอ mission นะครับบททดสอบร่างกายสู่นักสู้ MMA พวกคุณจะต้องทำ mission ทั้งหมด 4 ฐานดังนี้ ถือบอลทำท่า sprawl ท่ากันทุ่ม 10 ครั้ง ต่อยหลบ reflex black 10 ครั้ง เตะเป้าข้างละ 10 ซ้าย 10 ขวา 10 ท่า hammer fist ขึ้นข้อพร้อมต่อยลูกโป่งให้หมด ผู้ใดทำเวลาได้เร็วกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ
เอ็นดู
ทำครบเร็วกว่าชนะนะครับพร้อม
มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เออ
เริ่ม
อุ้ย แล้ว10 ครั้งเลยเหรอ
เออแล้วเขาแขวะ
เฮ้ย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  โคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อย
อันเนี้ยน่าจะเหนื่อยสุดแล้วด้วย
เออน่าจะเหนื่อยมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ แล้วเข่าแล้วคนเข่าวันนี้คือไปแล้วนะ คนขับกูตกเก่งเหรอโอม
เร็วๆครับดีๆครับ
ช้าช้า เออแซวแซว เหนื่อยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมจะจัดการเขาแล้วตอนเนี้ย
มันเตะสูงๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มันก็อ่อนแรงเหมือนกันนะโอ้ยอย่าแกล้งเพื่อน เดี๋ยวโดนแกล้งกลับแน่ เก่งมา
เร็วนะสุดยอดเลยค่ะ
ก เหนื่อย
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ
พร้อมไหมคะ
ไปแล้ว แต่โอมได้เปรียบโอมออกกำลังกายอยู่แล้วว่า
จริง ได้เปรียบกว่า
โอ้
โอ้ยระวังหน้ากระแทก
เหนื่อยเหนื่อย ร้อยบอลเมื่อกี้ไม่นับลงครั้งหนึ่งไปวางไว้บนบอล
หายใจ
ฟิลเตอร์แบบเสียงฟิลเตอร์แบบเอฟเฟกต์แบบ ปึ๋งปึ๋งเลยอะ อุ้ย เร็วมาก
ต่อไปจะเหนื่อยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อย่างเงี้ย
แกล้งเขาก่อนไงแกล้งเขาก่อนไง แกล้งเขาก่อนไง แล้วหนูจะไปสู้แรงเขาได้ยังไงอะลูกเอ้ยนะนนท์ อุ้ยมันดีดเหลือเกิน โอเค
ใน mission นี้นะครับห่างกัน2 วินาทีเท่านั้น
โอ้โห โอมอยู่แล้วปะ
โอ้มาว่า
แต่นั้นนหนึ่งนาทีเป๊ะ
แต่ว่า mission มันยังไม่หมด
ฮะ
น้องเหนื่อยแล้วนะ
ไม่ใช่จะไม่หมดอีกเหรอ
mission ต่อไป1 นาทีหนีตาย
โอมและนนท์จะต้องสู้กับนักสู้ MMA เป็นเวลา1 นาที โดยทั้งสองต้องเอาตัวรอดมาให้ได้โดยห้ามล็อก
ต้องเอาให้รอดอ่ะ
ออกมาได้หลังหมดเวลาจะเป็นฝ่ายชนะ
ผู้แพ้ที่ mission เมื่อกี้มีเวลาเพิ่มอีก30 วิ
อ๋อคือต้องอยู่ในกรงนานกว่า โอเคสู้ๆนะเพื่อน ขณะนี้นะครับณนนท์กรพัฒน์นะครับก็ได้อยู่บนสังเวียนกับผู้ที่เคยผ่านเวที MMA ของ ONE Championship มาแล้วนะครับพร้อมไหมครับคุณณนนท์พร้อมครับพี่กะครับพร้อมไหมครับ1 นาทีครึ่งสำหรับคุณณนนท์นะครับ ไปครับ
อุ้ย
แล้วหนูหลบอย่างเดียวอะ
เออนี่หลบอย่างเดียวอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
ต้องหนีได้นะ
ห้ามล้มใช่ปะ
เออ แล้วก็ได้แล้วห้ามออกด้วย
ว้ายว้าย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วณนนท์โดนคืนแล้วโดนคืนแล้วณนนท์โดนล็อกแล้วอย่างนี้นับไหมครับ
พี่เขาสู้มากเลยอะ
โอ
นับว่าโดนล็อก
้
ลองแน่นด้วยอ่ะ
เขาเป็นไง
เอาแล้วครับณนนท์โดนแล้วครับณนนท์โดนแล้วครับณนนท์โดนแล้วครับณนนท์จะดิ้นยังไงณนนท์ submission ไปแล้วครับถือว่าน็อก อันนี้คือจบแล้ว
จบแล้ว
เพราะณนนท์ submission ไปแล้ว
ตอนนั้นเราทำ mission ไปแล้วถือว่าน็อก
ถือว่าน็อก
เคยดูวิธีแก้นะแต่ลืมแล้วว่าทำไงลืมแล้วว่าทำไง
แกไม่ถูกเลยแต่ของจริง
มันแบบมันไปต่อไม่ได้จริงอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ชมทางบ้านนะครับเข้าสู่ One Championship Period นะครับฝั่งน้ำเงินนะครับผมคือคุณโอมภวัตจิตสว่างดีนะครับส่วนทางซ้ายนะครับฝั่งสีชมพูนะครับผมคุณลิกะนะครับผมซึ่งเคยผ่าน MMA One Championship มาแล้วนะครับนี่คือครั้งแรกนะครับกับหนุ่มหน้ามนใส่ซื่อกับหญิงสาวผู้มาประสบการณ์นะครับคุณโอมภวัตครับคุณพร้อมหรือไม่ครับ
พร้อมครับ
ได้ครับพร้อมหรือไม่ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเปิดการแข่งขันนะครับคู่ที่ 2 คุณโอมภวัตนะครับ
แล้วโอมแรงเยอะอะ
เออ
เป็นเวลา1 นาทีนะครับ เริ่มครับ เฮ้ยมึงใช้ขามึงใช้ขา
เอาแล้ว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 
เอ้ย
เอาละครับตอนนี้นะครับเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับแต่โอพยายามคืนครับโอพยายามกลับคืนพยายามกิ้งตัวกิ้งตัว
โอ้โห มันแรงเยอะ
กิ้งตัวแล้วกิ้งตัวแล้วแต่ยังไม่หลุดครับ
มันหมายักษ์อะมัน
โอ้
ยังไม่หลุดครับยังไม่หลุดครับคุณโอมครับคุณโอมครับตอนนี้นะครับเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับพยายามปัดป้องครับพยายามปัดป้องปัดนี้ครับปัดนี้ครับอุริกะพยายามเข้าคอครับพยายามล็อกคอครับแต่ล็อกตัวแล้วครับตอนนี้ครับ
ตัวยักษ์อะ
แล้วตอนนี้
ติดเป็นระยะที่ 3 1เลยครับผมล็อกแขนเรียบร้อยครับโอมจะหลุดหรือไม่โอมจะหลุดหรือไม่
อุ้ยแต่จะจบแล้วอะ
เรียบร้อยครับเข้าข้อเข้าท่าหรือไม่เรียบร้อยโอมวัดยังไงดิโอมวัดยังไง
โอ้ย
เก่งอ่ะ
ผู้ชนะคือโอโมวะ
แรงมันเยอะ
เป็นไงบ้างครับผมสองคนที่มาฝึกกับพี่ลิกะในวันนี้ครับ
แต่พี่เขาเก่งมากเลยอะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วน้องมีร่างกายนะคะที่แข็งแรงมากวิธีการชกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีมากค่ะเรียนรู้เร็วค่ะ
มาก
รายการโอมนนท์อัพเวลนะครับคือจะพาโอมกับนนท์นะครับผมไป
มาอัพเวล
อัพเวลในทักษะต่างๆนะครับถ้าสมมติวันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกของโอมกับนนท์ให้คะแนนเต็ม10พี่ลิกะให้เท่าไหร่ครับ
ของนาโนเนี่ยพี่ให้ 8.5 ค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
ครับ อ่ะฝั่งคุณโอมวัดครับ
สำหรับโอมนะคะพี่ให้ 9 คะแนนค่ะ
ว่า
ขอบคุณครับ
ได้เก้า
เนื่องจากว่า mission สุดท้ายเราสามารถที่จะปกป้องไม่ให้แบบว่าโดนล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามีทักษะ
ผมแอบเห็น trick มานิดนึง ตอนที่ณนนท์สู้ครับณนนท์แพ้ด้วยการโดนล็อกคอและ submission ไป เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่ลิกะล็อกคอผมไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่เราอะสรีระตัวใหญ่กว่า พี่ลิกะจะมาล็อกเราอะยากอยู่แล้ว จุดอ่อนเราคือคอ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันคอตัวเอง ขอขิงหน่อย
เก่งนะ
ขอขิงหน่อย
เออเออ
ก็พูดอะไรก็ได้นะแล้วก็พูดอะไรก็ได้
คนแพ้มีอะไรพูดไหมครับ
ว้า
จะทำโทษไหมเนี่ย
ฝากผลงานซะหน่อยค่ะก็ฝากเป็น IG นะคะกับแฟนเพจนะคะชื่อลิกะ
ครับผม
Tiny Doll ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีผลงานซีรีส์นะคะแต่ว่ายังขออุบไว้ก่อนนะคะแต่ว่าชื่อเรื่องได้ดิบค่ะเป็นแนวแอคชั่นค่ะก็
โอ้ ครับ
รับบทเป็นตัวนำครั้งแรก ค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ได้ครับฝากติดตามนะครับขอบคุณพี่ลิกะมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ เราไปที่บทลงโทษกันดีกว่าครับผมรอเวลานี้มาค่อนข้างจะนานแสนนาน
โอ้ ย
พี่โอมพี่โอมมาไปเลย
นะครับ อุ๊ย
อันนี้คือ
วิ่งลากหุ่น
โอ้โ
อ่าฮะ
5 รอบ5รอบ
ห เหนื่อยตาย
รอบนี้
เฮ้ยจิ๊บจิ๊บ มันดูไปยากเลยวะ
ณนนท์
ทำไม
มันหนักมาก
เบาเบา
โอเค
ครับผมวันนี้นะครับก็ขอบคุณอุปกรณ์นะครับจากลงนูมบอยด้วยนะครับผมครับแล้วขอบคุณพี่ลิกะด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับโอมนนท์อัพเวลนะครับผมทุกจันทร์เว้นจันทร์นะครับผม6 โมงเย็นนะครับ
ครับวันนี้ก็เราสองคนนะครับหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเรามีอะไรสนุกๆให้ดูตอนท้ายนะครับเป็นบทลงโทษสำหรับ
เจอกันครับ
หญิงเวอร์
ผู้แพ้นะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้หนึ่งรอบแล้วเก่งจังเลย
หนึ่งรอบแล้วเก่งจังเลย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยโอ้ย พี่แกล้ง ผู้ชายแกล้งแป๊บผู้ชาย
เอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ต้องอะไรคือเดินแล้วค่ะเหนื่อย จิบจิบ
จิบ จิบจิบต้องหอบมานะ
ข่าวถึงกับสุด
พร้อมเทตัวทิ้งตัว อ่ะก็จบไปแล้วกับโอมและนนท์อัพเวล EP ที่2นั่นเอง
เออ ใช่ก็แบบเหมือนมาต่อยมวยแบบว่ามารู้วิธีการเล่นเออใช
มาฝึกทักษะเอางี้ มาฝึก่ทักษะแบบพื้นฐานว่าวิธีการเล่นแบบ MMA เนี่ยจะเป็นยังไง
เออใช่แล้วคือแบบ คือรู้ว่าหรือคือรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ายังไงโอมอ่ะก็คือเหมือนได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าโอมทั้งออกกำลังกายอยู่แล้ว
คือโอมคือเหมือนมันแบบเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นสายแบบแข็งแรงอยู่แล้ว
ใช่ เออแบบ EP นี้ก็ทำให้แบบว่าเหมือนณนนท์มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผลักตัวเองขึ้นแบบว่าทั้งใช้กำลังใช้แบบว่า
อืม
จำที่แบบว่าพี่เขาสอนมาด้วย
อืม
คือแบบวันเนี้ยรู้สึกว่าณนนท์เก่งมากทางแบบว่าอยู่ได้ตั้งกี่วิอะถ้าเป็นหนูนะโอ้โหหลุดไปละ
จริง ไม่คือแล้วคือน้องอะคือไม่ได้มีทักษะเหมือนอย่างที่โอมบอกว่าโอมอะดูนะนนท์ก่อนแล้วก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วแบบจุดอ่อนมันอยู่ที่คออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เออ
แบบโอมก็เหมือนว่ามีแบบ
มีทริคหน่อยๆเออใช
ดีทิกแล้วอะได้เห็นแล้วว่าจริง่ๆแล้วจุดอ่อนอยู่ตรงไหนแต่นนท์เนี่ยคือไม่รู้เรื่องมาก่อนไง
เออ ใช
ก็ถือว่าอ่ยู่ได้นานอยู่ถึงอยู่ได้นานขนาดนั้น
อืมเพราะว่ามีเพิ่มมาอีกตั้ง30 วิแน่เออใช
จริงเพราะว่าแพ้ไงแพ้ตอนแรกก็เลยต้องแบบมี่คะแนนเพิ่มมาอีกวิแบบนาทีเพิ่มมาอีก
จริง เออก็คือแบบเก่งทั้งคู่เลยทั้งแบบว่าก่อนที่จะแบบมาทำ mission นี้คือทำ
จริง
mission มาก่อนคือเหนื่อยแล้วจริง
ไม่แต่คือรู้นะคือณนนท์อะแบบเหมือนพอเราเจอไงพอแบบหักข้อณนนท์จะแบบหน้าเงี้ย
เออคือแบบ
คือเหมือนแบบน้องบางคนแบบกลัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะแต่โอมอะคือเป็นคนที่แบบสู้กับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะออกกำลังกาย
เออ โอ้ดูตอนที่เตะพี่เขาดิ เตะพี่เขาคือแบบแรงมากแล้วดูหน้านนท์ดิ
แต่เสียปุ๊บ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 
หน้านนท์คือแบบเบาเบา
คืออย่ามีเรื่องกับโอมเอางี้
คือหนีดีกว่า
อย่ามีเรื่องกับโอมคือถ้ามีเรื่องกับโอมหนีดีกว่า
จริง
ก็นั่นแหละค่ะใครยังไม่ดูนะคะอย่าลืมไปดูนะคะคือโอมและนนท์อัพเวล EP ที่ 2นั่นเองไป่ดูภารกิจของคู่เพื่อนกันว่าแต่ละภารกิจแต่ละ
ใช เออ
EP เนี่ยเขาจะแข่งขันอะไรกันบ้าง
ใช่จะอัพไปถึงขนาดไหน
จะมี mission แต่ละ mission แล้วก็แบบมีบทลงโทษในทุกๆ EP
เออใช
อ่ะก็รอดูต่อไปนะคะว่าแบบ
่
EP ที่3เนี่ยจะแบบไปไหนไปเล่นกิจกรรมอะไร
เออจะพาไปทำอะไร
ใช่ก็นั่นแหละค่ะใครไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พวกเรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย